ผ่านมาแล้วกว่าหนึ่งสัปดาห์หลังจากเหตุบุกปล้นครั้งใหญ่ในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์กรุงปารีส เมื่อกลุ่มผู้ต้องสงสัยใช้เครนกระเช้าขึ้นไปทุบกระจกเข้าไปในโถงจัดแสดงอพอลโลแกลเลอรี่ในช่วงสายของวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หลังเพิ่งเปิดให้เข้าชมได้ไม่นาน นำเครื่องประดับที่มีอัญมณีล้ำค่าของราชวงศ์ฝรั่งเศสในอดีตรวม แปด ชิ้น หนีไปด้วยรถจักรยานยนต์สกูตเตอร์ การโจรกรรมใช้เวลาเพียง สี่ นาทีเท่านั้น หลังจากบุกเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ได้ ท่ามกลางคำถามตีกลับถึงการรักษาความปลอดภัยของพิพิธภัณฑ์ระดับโลก จนทำให้ทรัพย์สินมูลค่า แปดสิบแปด ล้านยูโร หรือกว่า สามพันสามร้อย ล้านบาทถูกขโมยไป ล่าสุดหนังสือพิมพ์เลอปารีเซียง สื่อในฝรั่งเศสรายงานว่า เจ้าหน้าที่ได้จับกุมผู้ต้องสงสัย สองในสี่ คนได้แล้ว เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ชายทั้งสองคนอายุ สามสิบ ปี เคยอยู่ในย่านแซงแซงเดนีส ชานเมืองของกรุงปารีส สำนักงานอัยการกรุงปารีสระบุว่าหนึ่งในนั้นกำลังเดินทางออกจากสนามบินชาลเดอโกไปยังแอลจีเรีย ส่วนอีกคนหนึ่งคาดว่ากำลังเดินทางไปประเทศมาลี หลังตำรวจทำการสอบสวนนานถึง เก้าสิบหก ชั่วโมง หลักฐานการตามตัวเริ่มเปิดเผยออกมาโดยสื่อท้องถิ่น ระบุถึง ดี เอ็น เอ ที่พบในที่เกิดเหตุ นำไปสู่การระบุตัวหนึ่งในผู้ต้องสงสัย รวมถึงสิ่งของต่างๆที่ทิ้งไว้ ทั้งถุงมือและเสื้อแจ็คเก็ตสะท้อนแสง โดยที่ยังไม่มีข้อมูลว่าพบเครื่องประดับอัญมณีที่ถูกขโมยไปแล้วหรือไม่ แต่เรื่องนี้ทำให้อัยการในกรุงปารีสออกมาแสดงความไม่พอใจต่อการเปิดเผยข้อมูลออกมาก่อน ซึ่งมองว่าเป็นอุปสรรคในการตามตัวคนร้ายและนำอัญมณีกลับคืนมา หลังจากระดมกำลังกว่า หนึ่งร้อย นายเพื่อทำการสอบสวน โดยยังคงหาเบาะแสในการตามตัวผู้ต้องสงสัยอีกสองคนต่อไป พิพิธภัณฑ์ลูฟร์กลับมาเปิดให้เข้าชมได้ตามปกติแล้ว ยกเว้นส่วนโถงจัดแสดงอพอลโลแกลเลอรี่ จุดเกิดเหตุที่ยังคงถูกปิดกั้น ขณะที่อัญมณีบางส่วนได้ถูกย้ายไปเก็บรักษาที่ธนาคารกลางฝรั่งเศสแทน ภายในห้องนิรภัยใต้ดินที่รักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนา ด้านพิพิธภัณฑ์ลูฟร์กำลังพยายามเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดขึ้น หลังจากถูกตั้งคำถามทั้งจากประชาชนและที่ประชุมสภา ซึ่งผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ยอมรับว่าการโจรกรรมครั้งล่าสุดนั้น ถือเป็นบาดแผลอันยิ่งใหญ่สำหรับความปลอดภัยในสถานที่แสดงสิ่งของที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน